ยังคงอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะไปติดตามกิจกรรมคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะโดยทางด้านของมณฑลทหารบกที่ 45 ค่ะได้จัดกิจกรรมคอนเสิร์ตนะคะรักไทยหัวใจ 4 ภาคเพื่อจะเป็นการเสริมสร้างนะคะอุดมการณ์ในการรักชาติให้กับกำลังพลครอบครัวและประชาชนค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะที่ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีไทยอาสาป้องกันชาติกอรมนภาค 4 ร่วมกิจกรรมชมการแสดงคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจ 4 ภาคโดยวงดนตรี Smile Army โดยมีพลตรีทวนทองทองสุภาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 45 เป็นประธานเปิดโดยกิจกรรมการแสดงคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจ 4 ภาคค่ะเกิดขึ้นจากดำริของผู้บัญชาการทหารบกที่กำหนดให้จัดกิจกรรมแสดงดนตรีในพื้นที่ค่ายทหารกองทัพภาคที่ 1-4 เพื่อจะเสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติให้แก่กำลังพลครอบครัวและประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงหน่วยทหารได้มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยรวมถึงสร้างการรับรู้บทบาทหน้าที่ของกองทัพบกในการปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนตลอดจนสร้างความรับรู้และเข้าใจในเรื่องสิทธิประโยชน์ที่ได้รับเมื่อเข้าเป็นทหารกองประจำการสำหรับการจัดกิจกรรมแสดงดนตรีกำหนดจัดขึ้นนะคะในห้วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม 2566 ในพื้นที่หน่วยทหารรวมถึงชุมชนใกล้เคียงต่างๆค่ะ
โดยจัดวงดนตรีมีการสอดแทรกอุดมการณ์ความรักชาติโดยมุ่งหวังให้กำลังพลครอบครัวและประชาชนทั่วไปเกิดความตระหนักและสำนึกในการรักชาติรักแผ่นดินอีกทั้งยังทำให้เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาในกองทัพบกที่มีการปฏิบัติภารกิจเพื่อปกป้องประเทศชาติและอยู่เคียงข้างประชาชน ในส่วนของกิจกรรมคอนเสิร์ตครั้งนี้มีวงดนตรีชื่อดังจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษขับกล่อมบทเพลงโดยใช้ชื่อว่า Smile Army เพื่อสร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้ชมซึ่งนอกจากจะขับร้องบทเพลงทันสมัยและเป็นที่นิยมในปัจจุบันแล้วยังสอดแทรกการแสดงที่เสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติอีกทั้งยังเชิญชวนชายไทยสมัครเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการเพื่อรับใช้ชาติด้วยความภาคภูมิใจอีกด้วยนะครับ